ครั้งนี้เราจะมาเปลี่ยนแอนิเมชันนะครับ ให้ท่าลุกกับท่าลุกนะครับ ถูกต้องก่อนอื่นเลยไปที่ Mannequin แล้วก็ Animation นี้ผมจะมี Animation ท่าลุกอยู่ 2 ท่านะครับ ก็ลากเข้ามาใส่ ให้มันไป map กับกระดูกเดิมก็คือกระดูก Mannequin Skeleton เสร็จแล้วเราจะทำการแปลงให้เป็น montage นะครับ เราจะได้ใช้คำสั่ง montage play ในการ play animation ได้ create anim montage ดับเบิลคลิกตัว montage ที่สร้างขึ้นมาใหม่ขึ้นมาดูนะครับ อันนี้ให้มาปรับค่า blend นะครับ blend in เป็น0นะครับ ก็คือเดี๋ยวตอนที่เริ่มเล่นท่าจะได้เริ่มเล่นตั้งแต่ โดยไม่ต้อง blend นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเซฟท่าตายเอาไว้นะครับ แล้วก็ให้มันเล่นท่านี้เดี๋ยวลองดูก่อนละกันตัวนี้ด้วยนะครับ ตั้งค่า blend in เป็น0อ๋อ แล้วก็มาตั้งสล็อตนะครับ ให้เลือกที่ตรงนี้ แล้วก็เลือก Slot Manager นะครับ อันนี้ผมเคยสร้างไว้แล้ว เดี๋ยวขอลบทิ้งก่อนนะครับ ตอนแรกก็คือมันจะไม่มีสล็อตนะครับ ให้เรากดที่ add slot แล้วก็ตั้งชื่อสล็อตของเรา เช่น my slot ให้ท่ายืนเนี่ยอยู่ในสล็อตที่ชื่อว่า my slot นะครับ จะเห็นว่ามันมีบั๊กให้เรากด save แล้วก็กดมาที่ asset browser แล้วดับเบิลคลิกมันให้มัน play ใหม่นะครับ มันก็ play ใหม่ได้ เสร็จแล้วมาอีกท่าหนึ่งก็คือท่า recovery C montage นะครับ ให้มันไปอยู่ในสล็อตที่ชื่อ my slot เช่นเดียวกัน ดับเบิลคลิกแล้วก็ save โอเคนะครับ เสร็จแล้วเรามาแก้ที่ Animation Blueprint นิดนึง ที่ Animation Blueprint เนี่ยก็คือเดี๋ยว อันนี้มันมีสล็อตมาให้เราอยู่แล้ว ให้เราลบทิ้งไปก่อนนะครับ เราสร้างสล็อตขึ้นมาใหม่ สล็อต default slot แล้วก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็น my slot นะครับ ก็คืออันนี้คือท่าปกติ state machine ของเรานะครับ เราก็จะมีอันนี้มา overwrite ข้างหน้า ถ้าเกิดว่าเราสั่ง play มันก็จะมา play โดย overwrite ท่าเดิมที่เรา play อยู่ โอเค เสร็จแล้วมาที่ Blueprint แล้วก็ Third Person Character Blueprint นะครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือตอนที่เราจะ save pose เนี่ย เราจะทำการตั้งค่าด้วยว่า ตอนที่เราจะ play ท่าลุกเราจะใช้ท่าไหนจาก 2 ท่าเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราผมสร้างแอบสร้างไว้แล้ว เดี๋ยวขอลบทิ้งก่อน ก็ให้เราสร้างตัวแปรเอามาเก็บท่า montage ไว้ 3 ท่านะครับ 2ตัวแปรแรกคือเก็บท่านอนคว่ำกับนอนหงาย แล้วก็ใช้ตัวแปรสุดท้ายเป็นท่า output ว่าเราจะเลือกใช้ท่าไหนกันแน่นะครับ ก็ face up montage มีชนิดตัวแปรเป็น montage anim montage นะครับ เสร็จแล้วกด Ctrl D dog 2 ที อันนี้ตั้งชื่อว่า get up montage อีกอันตั้งชื่อว่า face down montage นะครับ กด compile ที่ face down montage ก็มาเลือกท่านอนและลุกก็คือท่านี้ face up montage ก็คือท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างฟังก์ชันว่าจะให้ตัว get up montage เป็นท่าไหนกันแน่นะครับ สร้างฟังก์ชันนะครับ shoot get up montage โดยเราจะใช้ตัวแปร is face up มาเป็นตัว select เอา select แบบธรรมดานะครับ output ก็ output มาใส่ตัว get up montage แล้วก็ถ้า face up ก็ให้เป็น face up montage ถ้า fall ให้เป็น face down นะครับ ตัวนี้ก็หมายความว่ามันจะใช้ตัวแปร face up ในการมา select นะครับ ถ้า face up มันก็จะ select ขา to ก็คือ select animation ตัวนี้มาให้ get up montage เป็นท่านี้นะครับ เสร็จแล้วมาที่ออกมาข้างนอกนะครับ ที่ event graph เราก็เรียกใช้ฟังก์ชัน choose get up montage พอเรา choose ได้แล้ว ตรงนี้พอเราลุกขึ้นมาเราก็สั่งให้มัน play montage play Play animation montage on the character made Target each character ใช้ได้ปะวะอ่ะเดี๋ยวลองดู Get up montage โอเค ลองกด play ดู ถ้าคว่ำมันก็เล่นจากท่าแอนิเมชันหน้าคว่ำ คว่ำอีกอะ ไม่น่าหงายสักที หน้าหงายปุ๊บ โอเคนะครับ มันก็จะลุกจากหน้าหงาย จะเห็นว่า พอลุกขึ้นมาแล้ว มันก็ยัง play ท่าลุกจากท่าหงายต่ออีกแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยมาเป็นท่า idle นะครับ วิธีแก้ นะครับ ก็คือผมจะไปใส่ ไปสร้างอนิเม มาที่ตัว Animation ให้มาสร้างตัว Notify นะครับ อย่างอันเนี้ยจริงๆมันลุกเสร็จตั้งแต่เวลานี้แล้วนะครับ แล้วช่วงเวลาเนี้ยมันก็ไปยืนเฉยๆอยู่ เราก็ให้มันลุกเสร็จตรงนี้ แล้วก็ blend เข้าท่า idle ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับ เรามาสร้าง notify ตรงนี้นะครับ คลิกมาขวาแล้วสร้าง add notify new notify นะครับ ตั้งชื่อว่า standing save ที่ montage ตัวนี้ก็เช่นเดียวกัน มันลุกเสร็จตั้งแต่ช่วง ประมาณนี้ละ ก็ คลิกมาขวาแล้วก็ add notify เลือก skeleton notify standing ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ โอเค เสร็จแล้วกลับมาที่ตัว blueprint ที่ anim blueprint นะครับ <coughs> ไปที่ตัว event graph เสร็จแล้วสร้าง event ไม่ใช่ เลือกใช้ event standing เมื่อกี้ standing ถ้าเกิดว่ามันถึงท่ายืนเสร็จแล้ว ให้เรา stop montage montage stop ลองดูสิ พอยืน ก็จะเห็นว่า พอมา stop ปุ๊บ มันก็จะกลายมาเป็นท่า idle ทันทีเลยนะครับ คือไม่ค้างอยู่ที่ท่านอนมากเกินไป หน้าหงายสักทีสิ หน้าหงายแล้วอย่าเตะนะ หน้าคว่ำอีกอ่ะ อึ๊บ ก็จะเห็นว่าพอลุกขึ้นมาปุ๊บมันก็เป็นท่า idle ทันที ลองตั้งค่า blend out 0 เอ๊ะ 1 วิสิ มีผลไหม อยากจะให้มันเป็นท่านอนหงาย คว่ำตลอดเลย นอนหงายแล้วลุกขึ้นมา โอเค ก็จะลุก เมื่อกี้ตอนที่เราตั้งค่าเป็น out time เป็น 1 ก็จะรู้สึกว่าพอลุกขึ้นมา แล้วมันก็เบนกับท่า idle ได้ดีขึ้น ครับ โอเค ถัดมาก็คือ เดี๋ยวเราจะไปเซฟให้มันแทนที่จะ blend จากท่า เริ่มต้นของท่าลุก ก็ให้ไป blend จากท่าที่เรากำลังนอนตายอยู่นะครับ โดยที่เราจะมาเซฟท่านอนตายไว้ก่อน ที่แถวๆนี้ นะครับ เราก็เลือกตัวละครของเรา แล้วก็ไปเข้าถึง Class Animation Get Animation โอ้ย Instant Get Anim Instant นะครับ แล้วก็ Save Pose Snapshot ตอนนี้ก็คือตอนที่ เรากำลังนอนตายอยู่ แล้วมันเลือก กำลังนอนตายอยู่ พอเรานอนตายก่อนที่เราจะลุกเนี่ยให้เรา save pose ไว้ก่อน โดยจะเอาผลเนี้ยไป blend กับท่าก่อนที่เราจะลุก มันจะได้เนียนนะครับ อันนี้ก็ die pose เก็บไว้ในชื่อว่า die pose นะครับ เสร็จแล้วที่ animation ของเรา animation BP ไปที่ anim graph นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะทำการ blend ระหว่างท่าปกติ อันนี้คือท่า locomotion ปกติ เช่นพวกท่า idle แล้วเราจะไป blend ส่วนอันนี้คือท่า get up นะครับ อันนี้ท่า locomotion อันนี้ท่า get up แล้วเดี๋ยวเราจะมา blend กับท่าตาย ก็คือเราจะ เอา snapshot เมื่อกี้มาใช้ snapshot ที่ชื่อว่า die pose นะครับ เราจะเอามา blend กัน blend ด้วย boolean blend pose by boolean นะครับ โดยถ้าเดี๋ยวเราจะมี boolean ตัวหนึ่งนะครับ สร้าง boolean ขึ้นมาเลยแล้วกัน is die นะครับ เอา is die มาเป็นตัวเลือกนะครับ ถ้ายังตายอยู่ ยังเป็นเฟรมแรกนะครับ ที่เป็นท่าตายอยู่ ให้เราใช้ท่านี้ แล้วก็พอหลังจากที่มันเล่นท่าตายเสร็จแล้วให้มัน blend มาเป็นท่านี้นะครับ โอเค โดยตอน blend เนี่ยก็คือให้ขาเข้านะครับ เป็น 0 แล้วก็ blend ออกเป็น 1 ตรงนี้มันจะทำให้รู้สึกว่าจะเนียนมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองมาแล้ว แล้วเราจะเซตค่า is die ยังไง ให้เราสร้าง อีเวนต์นะครับ มาเป็นตัวเซตค่า is die ก็สร้าง อีเวนต์ที่ตัว event graph นะครับ ให้สร้าง อีเวนต์ชื่อว่าเป็น custom event set is die แล้วก็อันนี้ให้มาเซตค่า is die เป็น true แล้วก็สร้าง อีเวนต์อีกตัวหนึ่งเอาเป็น revive แล้วกันนะครับ ให้มันฟื้น อันนี้ก็ให้ set is die เป็น false โอเคนะครับ ก็ให้ไปเรียกใช้ผ่านทางตัว blueprint นะครับ ของตัวละคร ก็คือหลังจากที่เราเซฟ snapshot เสร็จแล้ว เราก็บอกว่าตอนนี้ให้เป็น is die นะครับ ทีเรียกก็คือเรามี animation อยู่แล้ว เราก็ cast animation ตัวนี้ให้เป็น cast third person anim blueprint cast to third person anim blueprint แล้วก็เรียกให้เป็น is die set is die นะครับ เมื่อกี้คือผมเรียกใช้ event นะครับ Call function นะครับ ไม่ใช่มาตั้งค่าตัวแปรนะครับ มันดันชื่อเดียวกันอีก ไม่ค่อยดีเลย โอเค โอเค เสร็จแล้ว พอ set it ได้เสร็จแล้ว พอ play แป๊บหนึ่งก็ พอ play montage ไปแป๊บหนึ่งก็เปลี่ยนให้เป็นท่ายืนปกตินะครับ อันนี้ผมจะ copy 2 อันนี้ copy 3 อันนี้ออกมาหรือว่าลากมาเลยเหรอ copy ดีกว่า copy เอามาแปะนะครับ อันนี้ก็ revise โอเค ลอง play ดู อ๋อ ตอนนี้หลังจากที่ set it ได้เสร็จแล้ว ก็ให้มันเล่นท่านอนไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อย blend เป็นท่าปกติ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เรา delay นะครับ อันนี้ผมเคยใส่ไว้แล้ว แต่ว่าของเดิมมันไม่ได้ใส่นะครับ ก็คือให้เรา delay ตรงนี้ 0.2 วิ มันก็เลยจะเป็นท่านอนตายอยู่ 0.2 วิ แล้วค่อยเซตให้เป็นท่า revive นะครับ ลอง play ดูเหมือนจะได้แต่ว่ามีปัญหานิดนึง ก็คือตอนท่านอนตายที่มันเซฟเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเซฟผิดนะครับ ซึ่งไปดูมาวิธีการที่ปัญหาที่มันเซฟผิด แก้ได้ด้วยการ ก่อนที่เราจะเซฟให้เรา delay นะครับ ให้เรา delay ไป 2 เฟรมนะครับ เขาบอกว่าน่าจะเป็นปัญหาของ double buffer นะครับ ให้เรา delay ไป 2 เฟรมแล้วมันถึงจะเซฟท่าได้ถูกต้อง อันนี้ให้เราใช้ delay ให้ delay ด้วย duration เป็น 0 นะครับ แล้วก็ทำ2ครั้ง Ctrl D dot นะครับ มันก็จะเป็นการ delay ไป 2 เฟรม เพื่อให้ท่ามันไปอยู่ท่าที่ถูกต้องก่อนแล้วเราค่อย save pose กด R มันก็จะลุกขึ้นมาจากท่าที่เรานอนตายฮะ กด R โอเคนะครับ มันก็จะลุกขึ้นมาจากท่าเรานอนตาย แต่ตอนที่มันกำลังเล่นท่ากำลังลุกขึ้นมาเนี่ย เราดันสามารถบังคับได้ด้วยเนี่ยดูนะ บังคับได้ด้วย ทั้งที่มันยังลุกไม่เสร็จ เหตุผลเพราะว่าเรามาสั่งให้มัน movement mode เป็น walking ตั้งแต่ยังไม่ได้สั่งเล่นท่าลุกขึ้นมาด้วยซ้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันลุกขึ้นมาเสร็จก่อน แล้วค่อยไปเซตให้มัน movement mode เป็น walking ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมลบทิ้ง Save เราไปสั่งให้มัน movement mode เป็น walking ใน anim BP ก็คือหลังจากที่ standing เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตรงนี้เราใช้คำสั่ง get owner actor นะครับ คนที่เป็น owner ของ actor เอ้ย คนที่เป็น owner ของ animation BP ก็คือ actor ที่เป็น เจ้าของ animation BP ก็คือตัว third person นะครับ ก็คือเหมือนมาเรียกใช้คำสั่งของอันนี้ เสร็จแล้วก็ move mode ไม่มี cast อ๋อ ต้อง cast ก่อน cast to third person นะครับ cast to thi actor target anim ทำไม cast Third person อ๋อ cast to BP นะครับ BP third person character เราค่อย mode set movement mode นะครับ ให้เป็น walking โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเดินได้หลังจากที่มันเล่นแอนิเมชันถ้ายืนเสร็จแล้วเท่านั้น กด R ก็จะเห็นว่าบังคับไม่ได้นะครับ จนกว่าจะลุกขึ้นยืนเสร็จถึงจะบังคับได้ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ลุกตายท่าไหนก็ลุกจากท่านั้นนะครับ